ก็คุณแมมคุณแมมเอาดอกกุหลาบสีชมพูไปเนาะดอกกุหลาบสีชมพูไปนะจากคุณยายเจแล้วนี่แหละสองทุ่มเนาะสองทุ่มคุณแมมก็สี่ทุ่มเนาะสามเวลานะบ้านคุณแมม ใครว่างๆก็ไปให้กำลังใจกันได้เนาะส่งกำลังใจให้กันและกันได้คุณแมมก็สวัสดีค่ะ คุณลุงวุฒิ คุณมาลีก็สวัสดีค่ะคนเมืองยศนะทักทายไม่ดุดนะจากคุณมาลีเนาะคุณยายก็หัวใจ คุณยายก็ให้ดอกกุหลาบมาเนาะคุณแม่ละไมก็สวัสดีค่ะคุณแม่อา Channel เนาะเอาดอกกุหลาบไปเนาะลุงวุฒิก็ อยากได้กี่ดอกอาเจอาเจ <laughs> ที่บ้านลุงวุฒิเยอะลุงวุฒิเยอะให้ทั้งกระถางมาเลยแต่ขอกระถางคืนเอาดอก ถือไปทั้งกระถางแต่ขอกระถางคืนเด้อลุงวุฒิว่า เอาแต่ดอกไปเอาแต่ดอกไป <laughs> คุณแม่ก็สวัสดีค่ะคุณแม่ละไม้แล้วก็ทักทาย คุณวิภาเนาะจากคุณแม่เนาะคุณวาลีก็สวัสดีค่ะคุณ สนีคุณแม่ละไมก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ขอให้มีคุณบุญ ครับคุณแม่ครับก็ขอให้คุณแม่มีความสุขเช่นกันเนาะคุณแม่เนาะก็เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยด้วยคุณแม่เด้อ ก็สุขสันต์วันเวลาทุกท่านทุกคนนั่นแหละเนาะใน เช้าของเช้าวันที่สิบสี่เนาะวันนี้วันศุกร์ด้วยก็มีความสุขกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนมีแต่ความรักให้กันและกันเด้อ คุณแม่ก็อยากหลาบเวียงพิงหัวเราะมา คุณแม่ใหม่ก็สุขสันต์วันเวลาเพื่อนทุกคนมีความสุขโชคดีตลอดทั้งวันนะคะนะคะความเอาดอกกุหลาบไปสามดอกคุณแม่เนาะคุณมุงยศก็ให้ดอกกุหลาบมาเนาะ คุณแม่ก็สวัสดีค่ะคุณมาลี ยายก็ ให้หัวใจกอดมาเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเนาะ คุณลุงวุฒิก็กุหลาบวิ่งพิงมีเจ้าของแล้วอาเจอาเจ ฟัดก็ให้กำลังใจมาเนาะขอบคุณมากครับก็เตรียมตัวโบกไม้โบกมือก็ได้เลยเนาะก็ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว เพราะว่าช่องอื่นเขาก็จะได้ขึ้นเหมือนกันต่อไป <laughs> วันนี้คน คนรักเยอะ เนี่ยเดี๋ยวลุงไปแจ้งตำรวจไว้ก่อน <laughs> ก็คนรักดอกกุหลาบใช่ไหมลุงวุฒิ <laughs> วันนี้ลุงวุฒิก็จะไปเนาะจะไป ส่งดอกกุหลาบโน่นบุรีรัมย์โน่นไปไกลนะวันนี้ไปไกล <laughs> ไปไปไปยายวาย คุณแหม่มก็หัวเราะมาเนาะก็ขอให้ทุกท่านเนาะโชคดีมีชัยกันทุกคนแหละในเช้าวันที่สิบสี่วันเวลาไทยนี้นะก็อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าความรักให้กันละกัน ก็สุขสันต์วันเวลาไทยทุกคนเนาะในเช้านี้มุชแนลก็น่าจะขออนุญาตเนาะน่าจะขออนุญาตท่านแหละลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าได้เวลาแล้ว หนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้ววันนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาคุณตาคุณยายแหละที่เข้ามา ส่งดอกกุหลาบให้ในเช้าวันวาเลนไทน์เนาะวันนี้ก็ขอมีความสุขกันเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำขอรวยกันแหละ ขอบคุณครับขอบคุณน้องยาขอบคุณน้องยามากๆที่มาจอดให้กำลังใจอยู่ตลอดขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์เนาะน้องยาเนาะขอสุขสันต์วันวาเลนไทน์เนาะมีแต่ความรักให้กันและกันอย่างนี้แหละขอบคุณมากๆครับ ลุงยาก็ให้หัวใจพลังบวกมาหน่อยพัดก็ให้ดอกกุหลาบมาเนาะลุงวุฒิก็ สดๆจากปทุมไปถึง บุรีรัมย์เหี่ยวแน่ๆ <laughs> ไปส่งดอกกุหลาบไกลเลยส่งดอกกุหลาบไกลเลยเนาะ ส่งกุหลาบดอกกุหลาบไกลมากๆเลย พี่พัดก็น้องยาน้องยา คุณวิภาก็น้องยาจ้าน้องยาจ้าพัดก็ไม้โบกมือเนาะก็โบกไม้โบกมือก็ได้เลยเนาะโบกไม้โบกมือก็ได้เลย คุณวาลีก็สวัสดีค่ะคุณยาเนาะก็โบกไม้โบกมือก็ได้เลยเนาะได้เวลาแล้วเนาะก็ส่งความรักให้กันและกันได้เนาะความรักให้กันและกันเนาะวันนี้ก็ทั้งวันแหละวันนี้วันนี้ทั้งวันทั้งวัน ในความรักเนาะในเช้านี้เนาะน่าจะขออนุญาตแหละ ลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าได้เวลาแล้วเนาะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเนาะ มีแต่ความสุขกันส่งความสุขให้กันและกันในวันวาเลนไทน์วันนี้เนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะร่ำรวยร่ำรวยเด้อ เสียเย็นไปตีคุณแม่เนาะ <laughs> ไปดีนะยายไว้หมดว่า <laughs> โชคดีทุกคนนะครับวันวาเลนไทน์ครับวันวาเลนไทน์ครับวันนี้ก็อย่าลืมเด้อใครมีดอกกุหลาบก็ไป ส่งให้กันเนาะจัดให้กันเป็นดอกๆไปเนาะวันนี้ <laughs> ยามค่ำยามคืนก็ไป ให้ความรักกันให้ความรักกันลุงวุฒิก็ไปโน่นถึงบุรีรัมย์โน่นให้ความรักกัน <laughs> ไปไกลมากไปไกลมาก <laughs> ไปจัดดอกกุหลาบที่ บุรีรัมย์เลยเนาะก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับวันนี้วันในความรักก็ขอให้มีความรักกันอย่างนี้ตลอดไปเด้ออย่าทิ้งอย่าขว้างกัน เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปตลอดไปในเช้านี้เนาะขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับขอให้ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขกันครับบ๊ายบายโชคดีทุกคนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับโชคดีทุกคนครับโชค